กระทรวงพาณิชย์ดึงผู้นำเข้าสินค้าจาก สิบห้า ประเทศเข้าร่วมจับคู่ธุรกิจกับผู้ส่งออกไทยกว่าร้อยราย เพื่อช่วยผลักดันการส่งออกในปีหน้าให้ขยายตัวได้ร้อยละสี่ กระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้แทนการค้าจากห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีก ซุปเปอร์มาร์เก็ต และผู้นำเข้าจำนวน สี่สิบ ราย จากภูมิภาคอเมริกาเหนือ ยุโรป ลาตินอเมริกา และแอฟริกา รวม สิบห้า ประเทศ เดินทางมาพบปะเจรจาการค้ากับผู้ส่งออกของไทยกว่าร้อยราย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้ซึ่งสินค้าที่ต้องการค่อนข้างหลากหลาย เช่น อาหารและเครื่องดื่ม ข้าว ผลิตภัณฑ์จากข้าว เครื่องใช้ในครัวเรือน และเครื่องประดับ โดยจะมีกิจกรรมเยี่ยมชมโรงงาน ดูกระบวนการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานของไทยด้วย พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า การเดินทางมาเจรจาการค้าของผู้ประกอบการจากหลายภูมิภาคครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณความสัมพันธ์ทางการค้าที่ดี ที่จะเป็นประโยชน์ต่อภาคการส่งออก ซึ่งแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจโลกจะยังไม่เอื้อต่อการทำตลาดมากนักแต่กระทรวงพาณิชย์จะพยายามรักษาตลาดเดิม และทำการค้าเชิงรุกในประเทศที่มีศักยภาพ เพื่อกระจายความเสี่ยง และผลักดันในการส่งออกปีหน้าให้ขยายตัวให้ได้ถึงร้อยละสี่